สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะจะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถครอบครัวมือสองคัดเกรด พี่ขาอย่างที่น้ำหนึ่งบอกนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับ Isuzu Mu X เข้ามาใหม่ถึง 26 คัน พี่ขาตอนนี้กำลังทยอยเข้ามานะคะณวันนี้เข้ามาแล้วประมาณ 10 กว่าคันค่ะพี่ขาเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวนะคะเขาก็ทยอยมาแล้วก็ตรวจเช็คในส่วนของ QC นะคะ อยู่ด้านฝั่งนู้นด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชม พี่ขา Mu X ล็อตนี้เป็นล็อตปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ เป็นล็อตปลดระวางจากหน่วยงาน ใครสนใจหรือว่ากำลังมองหานะคะ รถสวยคัดเกรดนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Isuzu Mu X เป็นตัว 3.0 Navi ปีนะคะ ปี 2019 นะเอ้ยปี 2018 พี่ขาปี 2018 ก็ค่าตัวนะคะ ราคาค่าตัวก็จะคละกันไปนะคะ ก็อยู่ที่ในส่วนของเลขไมล์อ่ะแล้วนึงขอแอบดูสักนิดหนึ่ง คันนี้เป็นปี 2018 ถูกแล้ว เป็นปี 2018 เข้ามาทั้งหมด 26 คันนะคะ เราได้มาทั้งหมด 26 คันก็จะเป็นล็อต รถเข้าใหม่นะคะ พี่ขาก็อันนี้นะ ก็จะเป็นบางคันนะคะที่ราคาจะต่างกันไป คันนี้รู้สึกว่าไมล์น่าจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 คันนี้ 699,000 ส่วนคันนี้จะอยู่ที่ 669,000 ราคานะคะนี่ใหม่อีกแล้วคันหนึ่งนี่ใหม่อีกแล้วคันหนึ่งราคาจะเริ่มตั้งแต่ 669,000 จนถึง 699,000 จะอยู่ที่เลขไมล์ค่ะ รู้สึกว่าถ้าเลขไมล์ไม่ถึงแสน จะอยู่ที่ 699,000 แต่ถ้าเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 110,000 จะอยู่ที่ 669,000 แล้วก็ไมล์ 140,000 150,000 จะอยู่ที่ 679,000 นะคะ ก็เป็นปี 2018 ค่ะนะปี 2018 ราคาจะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าในคลิปนี้น้ำหนึ่งพามาดูก่อนนี่เขากำลังทยอย เขากำลังเช็ครถแล้วก็ทยอยเอารถเข้ามา วันนี้นะคะ เข้ามาประมาณ 10 คันด้วยกัน พี่ขาเดี๋ยวให้ดูสภาพรถแรกเข้า รถยังไม่ได้รถล้างหรือยังคะพี่ ยังไม่ได้ล้างใช่ไหม รถยังไม่ได้ล้างเลยก็คือบางทีเนี่ยเขาล้างแล้วแล้วก็มาถ่ายรูป แต่ว่าอันนี้น่าจะยังไม่ได้ชม เพราะว่าพี่เขาบอกว่ายังไม่ได้ล้างนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รถสวยคัดเกรดและเป็นรถครอบครัว7ที่นั่ง Isuzu Mu X 3.0 วันนี้เมื่อเช้าเข้ามา 4 คัน แล้วก็ทยอยเข้ามาเพิ่มอีก 4 คัน แล้วก็ทยอยเข้ามาวันนี้สึก 10 คัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ทยอยเข้ามาอีก น่าจะ 10 คัน แล้วก็ทยอยเข้ามาอีก 6 คันนะก็ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆ แล้วก็นอกจากตัว Isuzu แล้วก็ยังจะมีพวกรถเก๋งต่างๆนะคะ พี่ๆคะเดี๋ยวพามาดูสภาพเบื้องต้นสภาพตัวรถเบื้องต้นละกันเป็นโฉมปี 2018 เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้นะก็จะได้กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ 669,000 พี่ขา รถสวยคัดเกรดไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแต่ว่าอาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยจะมีประมาณนี้แต่เราเก็บงานปรับสภาพให้เราไม่ได้ให้ไปแบบนี้ เรามีการเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะพี่ๆขาให้ดูภายในสักนิดหนึ่ง ให้ดูภายในสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราต้องเอาเบาะมาถอดมาขัดมาล้างอยู่ดีนะคะเราเอาเบาะมาถอดมาขัดมาล้างอยู่ดี คันนี้ 669,000 คันนี้ 669,000 อันนี้คือ 669,000 จะผ่อนเริ่มต้นนะผ่อนเริ่มต้นนะจะอยู่ที่ประมาณ 11,000 11,500 ผ่อนเริ่มต้นดาวก็อยู่ประมาณ 2-40,000 ประมาณนี้ อ่ะ ตัวนี้นะคะหรือจะจัดยอดเต็มดันฟรีดาวก็ไม่ว่ากันค่ะสามารถที่จะดันฟรีดาวได้ส่วนคันนี้ 699,000 คันนี้ราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยแต่ดูสภาพยังไม่ได้ล้างนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ได้ไมล์น้อยด้วย กระจังหน้าโครเมียม คันนี้ 699,000 พี่ขาจำเลขป้ายทะเบียนไว้ นะ ในส่วนของล้อแม็กคันนี้ได้เป็นยางกู๊ดเยีย ยางกู๊ดเยียนะคะอันนี้ยางปีไหน เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อน ยางปี 22อันนี้ก็คือได้เป็นแม็กเดิม ดูสภาพตัวรถคือรถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดค่ะเพิ่งทยอยเข้ามานะคะกระจกมองข้างได้เป็นแบบโครเมียมนะคะแล้วก็ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เปิดด้านนอกได้เป็นแบบโครเมียม เปิดด้านในดูค่ะไมล์น้อยมากๆนี่อันนี้สภาพสวยกว่าคันเมื่อกี้นิดนึงนะคะก็ราคาก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะคันนี้นะสภาพถือว่าสภาพสวยเลยปี 2018 เป็นตัว 3.0 Navi นะคะ นี่มีจอกลางด้วยอันนี้คันนี้สภาพใช้ได้เลยคันนี้สภาพใช้ได้เลย มาดูคันนี้ มาดูตรงนี้มาดูด้านหลังตรงนี้ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีทั้งสองเบาะนะคะแล้วก็อันนี้ด้านข้างอันนี้จะเป็นลายไม้ สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่ค่ะอันนี้คือด้านท้าย ด้านท้าย เปิดดูตรงนี้ ก็ตรงนี้นะคะก็พับขึ้นได้ เป็นรถครอบครัว7ที่นั่ง พี่คะสนใจอยากเข้ามาดูสภาพตัวรถเข้ามาได้แล้วตอนนี้คือเขากำลังทยอยเข้าไงเขากำลังทยอยเข้าหนุนมาอีกแล้วมาอีก2คัน มาอีก2คันเห็นไหมทยอยเข้ามาแล้วทยอยเข้ามาเรื่อยๆค่ะมันมี26คันพี่ขา ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนี่น้ำหนึ่งก็รีบนำมารีวิวก่อนที่เซลล์ท่านอื่นๆจะรีวิวนะคะก่อนที่เซลล์ท่านอื่นจะมารีวิวน้ำหนึ่งพาเดินไปดู อึ๊บ อ่ะใช้แรงนิดนึง ให้ดูตัวน็อตต่างๆมาดูตัวรถมาทดลองขับกันได้เลยค่ะพี่ตอนนี้ก็กำลังทยอยกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยก้มต่ำดูสักนิดนึงอันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่สภาพสวย เนี่ยค่ะ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่สภาพสวยเลยใช้ได้คันนี้ใช้ได้ถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสแบบ ราคานะนี่669,000จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 12,000 คันนี้จะผ่อนอยู่ 12,000 12,200 เครดิตดีจัดยอดเต็มก็สามารถที่จะดันฟรีดาวได้นะคะดันฟรีดาวได้ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถกุญแจอยู่ตรงนี้พอดี มาสตาร์ทรถกัน เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทค่ะ Isuzu Mu X ขับนุ่มค่ะได้ 3.0 ด้วยขับสนุกเข้าไปใหญ่คันนี้ 63,498 โลโอ้พี่ตอนนี้เขาทยอยกันมาเยอะเลย รู้สึกว่าวันนี้น่าจะมาเยอะมากๆเนี่ยค่ะทยอยกันเข้ามาเยอะเลยไปดูรถทยอยเข้ามาก่อนแต่คันนี้ 699,000 669,000 นี่เข้ามาทยอยกันเข้ามาเยอะเลย จะเข้ามาประมาณ26คันค่ะพี่ๆขานี่มาอีกแล้ว รู้สึกว่ามากกว่า10คันแล้วน่าจะประมาณ10 15คันแล้วมั้ง เนี่ยค่ะสภาพตัวรถคือรถแรกเข้ามีขี้นกด้วย นี่ เนี่ยค่ะ ก็จะคล้ากันไปค่ะนะคะราคาจะเริ่มอยู่ที่ 669,000 อยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่สภาพรถนะคะ 669,000 อย่างที่หนึ่งแจ้งไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 140,000 150,000 679,000 ไมล์จะอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆแล้วก็ถ้าไมล์ไม่ถึงแสนประมาณ 60,000 โลนะ 70,000 โลก็จะอยู่ที่ประมาณ 699,000 พี่ขาตรงนี้มี4คัน ตรงนี้มี4คันนะคะ คันนี้ไม่แน่ใจอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ต้องดูเลขไมล์นะนี่เขาเพิ่งมาจอดเมื่อกี้เนาะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เข้ามาทดลองขับได้พี่ขา เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะไลฟ์สดด้วยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ติดตาม ทาง TikTok <laughs> ของน้ำหนึ่งได้ค่ะพี่ขาพิมพ์คำว่าน้ำหนึ่งได้เลยอ่ะ อันนั้นไม่ใช่น้ำ Fortuner <laughs> อ่ะตัวนี้นะคะก็ราคานะคะถ้า 669,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,600 นะคะถ้า เลขไมล์ประมาณ 140,000 150,000 จะอยู่ที่ 669,000 ไมล์แสนต้นๆนะคะ 110,000 120,000 ก็จะอยู่ที่ 679,000 อันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,800 นะคะแล้วก็ถ้าเป็น 699,000 ราคาก็จะอยู่ที่ 12,000 ค่ะ 200นะคะก็อยู่ที่เลขไมล์ค่ะนะคะมาล็อตเดียวกันหมดเลยเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ค่ะใครสนใจนะคะทั้ง 26 คันนี้เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้พี่ๆค่ะน้ำหนึ่งอยากพาไปดูตรงนู้นจังเลย ไปดูตรงนู้นกันบ้างไหมเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นค่ะ มาค่ะมีอยู่ตรงนี้คันหนึ่งนะคะตรงนี้คันหนึ่งพี่ขาเลขทะเบียนก็หลายๆท่านก็มองเลขทะเบียนใช่ไหมเข้ามาเยอะมากๆล็อตนี้ของเราได้มา26คัน ของเพชรยนต์ได้มา26คันพี่ขา สภาพตัวรถนะคะก็พอๆกันนะคะพอๆกันคันนี้น่าจะอยู่ 669,000 แน่เลย นี่ค่ะ อยู่ที่เลขไมล์ด้วยอยู่ที่เลขไมล์ด้วย อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน อันนี้ก็รถเข้าใหม่ ทยอยเข้ากันมาค่อนข้างเยอะค่ะพี่ๆค่ะ อันนั้นเขาก็ตรวจเช็คนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ ตรวจเช็ครถทีละคันแต่ละคันกัน ขออนุญาตนะคะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทสักนิดหนึ่ง คันนี้ กี่โลเนาะ คันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ อ๋อนี่คันนี้ 112,180 โลนะคะคันนี้ไมล์112,000 โลน่าจะอยู่ประมาณ 679,000 น่าจะอยู่ประมาณนี้เอา ดับรถให้เขาก่อน จริงๆแล้วของเราอ่ะไม่มีกับสีกอไม้นะคะพี่ๆขาไม่มีกอไม้แน่นอน จริงๆอ่ะมันก็เช็คในส่วนมันเป็นรถหน่วยงานไงเราก็สามารถเช็คได้นะคะพี่ๆขา อ่ะมาดูกันต่อมาดูกันต่อ นี่เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เนาะมา ตรวจเช็คนะคะกำลังสตาร์ทรถกันเลย นี่ รถเข้าใหม่ ยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวรอการเก็บงานรอการปรับสภาพค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวหนึ่งมาถ่ายแบบเรียงแบบสวยงามเลยอันนี้ไมล์130,000ก็จะอยู่ที่ประมาณ 669,000 แหละ อันนี้ไมล์น่าจะ คือรถนะคะคือสภาพมาคือมาล็อตเดียวกันก็เป็นรถมือสองเนาะบางทีก็อาจจะมีร่องรอยแต่ว่าในส่วนของพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะถ้าเป็นร่องรอยเล็กๆน้อยๆเป็นธรรมดาค่ะพี่ขาเป็นเสน่ห์ของรถมือสองเนาะแต่ละคันก็จะมีมาไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวหนึ่งดูคันนี้มาดูคันนี้อยู่ที่ป้ายทะเบียนด้วยใช่ไหมหลายๆคนก็แบบว่ามองดูในส่วนของเลขป้ายทะเบียนอันนี้ไมล์ 85,000 โลน่าจะอยู่ที่ 699,000 คันนี้ไมล์ 80,000 ก็น่าจะอยู่ที่ 699,000 ค่ะพี่ๆค่ะได้เป็นล็อตเดียวกันเป็นสีบอลเงินนะคะได้เป็นสีบอลเงินมา เนี่ยค่ะคือรถแรกเข้าคือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน แล้วก็หากนำรถออกไปนะคะพี่ๆคะเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยนะ เรายินดีรับคืนเต็มจำนวน พี่ขาแล้วเราจะรู้ได้ยังไง น้ำหนึ่งพี่จะรู้ได้ไงว่ารับประกันตรงนี้พี่ขาเวลาพี่เราออกใบมัดจำเนาะเราจะมีนะคะ เราจะมีเขียนไว้นะคะ ในเอกสารเลย สนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะตรงนู้นก็มีอยู่2คันนะตรงนู้นก็มีอยู่2คันพาเดินเดินดูสักนิดหนึ่งเนาะใครที่สนใจหรือติดตามน้ำหนึ่งนะคะ ดูรถครอบครัวนะ7ที่นั่งล็อตนี้มากันเยอะเลยกับ Isuzu เครื่อง 3.0 สนใจยังไงทักมาหนูแล้วก็อยู่ตรงนู้นอีก นู่นนะคะ มาดูสักนิดหนึ่ง นั่น ก็มีช่างตรวจเช็คอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ด้านหลังเสียงดังค่ะเขาก็ตรวจเช็คอยู่ฝั่งนู้นก็มี สนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ 0961984963 ค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะคะ ล็อตนี้มา 26 คันกับ Isuzu Mu X 3.0 นะคะ มี Navigator ด้วยนะคะ มีระบบนำทางนะคะ แล้วก็ ราคาเขาก็จะแตกต่างตามเลขไมล์อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งเนาะ พี่สนใจคันไหนหรือว่าอยากดูรายละเอียดตรงไหนพี่สามารถสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะคะ ถ้าราคาอยู่ที่ 669,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,600 ถ้าราคาอยู่ที่ 679,000 ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,800 นะคะ ถ้าราคาอยู่ที่ 699,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 12,200 พี่ขาเครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้สนใจยังไงทักมาล็อตนี้มา 26 คันค่ะ เราการันตีสภาพเดิมนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ